สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับ Porjai Rider อีกครั้งนะครับผมวันนี้ผมก็อยู่ที่ศูนย์ AAS Harley Davidson of Pattaya นะครับวันนี้ก็จะพามาชมอีกหนึ่งรุ่นนะครับอีกหนึ่งคันนะครับของรถทางค่าย Harley Davidson นะครับนั่นก็คือ Pan America หนึ่งสองห้าศูนย์นะครับตัว Standard นะครับเนาะ มาดูกันครับว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันมีอะไรโดดเด่นมีอะไรพิเศษมาชมกันเลย ก็ต้องบอกว่า ตัวธรรมดากับตัว Special นั้นนะครับหน้าตาเครื่องยนต์คือบล็อกเดียวกันเลยนะครับต้องบอกอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับเนาะอาจจะมีส่วนต่างๆที่เป็น option ต่างๆนะครับที่แตกต่างกันนะครับเริ่มจากด้านหน้าก่อนแล้วกัน ก็เรื่องของด้านหน้าครับไฟนะครับเป็นไฟ แอล อี ดี Full เหมือนกันเลยนะครับนี่ คือให้เป็นไฟ แอล อี ดี มาให้เลยนะครับแบบ Full Full เลยนี่ ประมาณนี้ครับเรื่องของไฟสูง นี่ไฟสูงอยู่ตรงกลางนะครับ ก็ต้องบอกว่าเจ้าตัว Standard นะครับไม่มีไฟตัวนี้มาให้นะครับคือไฟช่วยตัวเสริมเนี่ยแต่ว่ามีช่องสามารถใส่เป็น option เสริมเพิ่มเติมได้นะครับตัวนี้เนาะนี่ขออนุญาตปิดไฟก่อนละกัน โอเคถัดมาครับเรื่องของชิลก็มีมาให้เหมือนกันนะครับคุณผู้ชม ส่วนของเรื่องของการปรับก็คล้ายๆกันครับ มีหนึ่ง สอง สาม สี่ก็มีให้ทั้งหมดสี่ระดับเหมือนกันนะครับเนาะตัวนี้ โดยการบีบแบบนี้เลยครับนี่ โอเค ถัดลงมาครับเรื่องของโช้คนะครับระบบช่วงล่างของโช้คหน้านะครับเป็นโช้ค upside down นะครับ ก็คล้ายกันเลยตัวนี้แต่ว่าเรื่องของการปรับนะครับต้องบอกว่า เป็นปรับ เขาเรียกอะไรอะ manual นะครับไม่มีระบบไฟฟ้านะตัวนี้นี่ครับปรับได้แต่ว่าเป็น manual นะครับ ถัดมาครับเรื่องของเบรกนะครับเบรกก็เป็นของ Brembo นะครับดิสคู่นะฮะ นี่ให้โลโก้เป็น Brembo เลยนะครับส่วนเรื่องของล้อนะครับต้องบอกว่าเป็นล้อแม็กนะครับนี่เป็นล้ออลูมิเนียมนั่นเองนะครับไม่ใช่ล้อซี่ลวดเนาะ ขนาดยาง หนึ่งร้อยยี่สิบทับเจ็ดสิบ ขอบ สิบเก้า เหมือนกันนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าสามารถปรับเปลี่ยนใส่เป็นล้อซี่ลวดได้นะครับเนาะก็มีการเพิ่มตังค์เนาะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น บาทนะครับ อ่าไล่กันมาเลยเรื่อยๆแล้วกันนะครับเรื่องของหม้อน้ำก็มีมาให้นะครับนี่หม้อน้ำมีระบลมระบายด้วยนะครับรวมถึง เรื่องของแบต อยู่ตรงนี้นะครับ โอเคถัดมาครับเรื่องของไฟเลี้ยวนะก็มีมาให้เหมือนเดิมครับคล้ายๆกับตัว Special นะครับนี่อยู่ตรงนี้นะไม่ใช่ไฟสปอตไลท์นะครับ แล้วก็ตัว Standard นะครับไม่มีการล้มมาให้นะครับนี่เห็นไหมไม่มีการล้มมาให้จากโรงงานสามารถใส่เพิ่มได้นั่นเองนะครับ ถัดออกมาเรื่องของเครื่องยนต์นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Standard หรือตัว Special นั้นก็คือเครื่องยนต์ Revolution นะครับหนึ่งสองห้าศูนย์ Max นั่นเองนะครับเนาะกำลังแรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับแรงบิดนั้นอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนิวตันเมตรนะครับเป็นเครื่องสูบ V เลยนี่ ก็เป็นลักษณะแบบโซ่ราวลิ้นนะครับไม่มีแบบเป็นก้านกระทุ้งตรงนี้นะครับเหมือนสไตล์รถฮาร์ลีย์ยุคเก่าๆนั่นเองนะครับ เรื่องของท่อนะครับก็เป็นสไตล์ท่อสอง หนึ่งนะครับ นี่เป็นท่อปลายดาบแบบนี้นะครับก็คล้ายๆกับตัว Special เลยนะครับนี่ เป็นท่อแบบใหญ่เลยนะครับ ส่วนของเรื่องของพักเท้านะครับก็เป็นพักเท้าแบบนี้ครับมีหนามแบบเป็นรูปแบบหนามนะฮะ แบบกันลื่นนั่นเองนะครับคุณผู้ชม นะของคนซ้อนก็มีมาให้นะครับนี่นี่คือของคนซ้อนโอเค มาดูอีกหนึ่งจุดนะครับที่มีความแตกต่างนะครับนั่นก็คือเรื่องของลายถังนะครับ ถ้าเป็นตัวธรรมดานะครับตัว Standard นั้นจะเป็นลายถัง HD แบบนี้เลยเป็นแผ่นเพจติดครับนะแต่ถ้าเป็นตัว Special นะครับมันจะเป็นเหมือนสีที่ฝังเข้าไปในในในลายถังเลยนะครับเนาะขนาดถังน้ำมันนั้นก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดสอง ลิตรนะครับคุณผู้ชมก็ถือว่าเพียงพอครับกับรถขนาดนี้ตรงนี้เลยนะครับ ถัดมาครับมาดูเรื่องของเบาะกันบ้างนะครับเบาะก็ต้องบอกว่าเป็นรถแนว adventure นะครับก็นี่ขนาดใหญ่อยู่ครับนั่งน่าจะสบายเลยแหละแล้วก็ที่สำคัญคือสามารถปรับ ปรับความสูงต่ำได้นะครับสองล็อกนะฮะเนาะ ล็อกละประมาณ หนึ่งนิ้วหรือสองนิ้วนี่แหละครับนะ มาไล่มาครับตัวนี้ก็จะมี rack ท้ายมาให้นะครับเป็นเอาไว้ยึดกับตัวกระเป๋านะครับนี่มีช่องสามารถใส่ได้เลยนะครับแล้วก็ rack ด้านท้ายก็ มาให้พร้อมใส่กระเป๋าใบที่สามด้านหลังขึ้นมาได้เลยนะครับฝั่งนี้ก็เช่นกันนะครับคุณผู้ชมนี่มีมาให้ ส่วนในเรื่องของไฟท้ายนะครับต้องบอกว่าก็เป็นไฟ แอล อี ดี นะครับตรงนี้ ไฟ แอล อี ดี มีโลโก้ Harley Davidson นะครับโอเคเดี๋ยวผมพามาดูใต้เบาะกันบ้างแล้วกันนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะโอเคบิดกุญแจเปิดครับ ก็คือต้องถอดด้านบนก่อนนะฮะ ยกด้านบนออกก่อนนะครับนี่ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรครับเป็นตัวบล็อกใส่อุปกรณ์เครื่องมือ เล็กๆนะครับนี่ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น ถอดเบาะที่มันสามารถปรับเปลี่ยนได้สองระดับนะครับคุณผู้ชมมันมีเคียวให้เลือกอยู่นะครับตรงนี้ครับนี่ อันหนึ่งอันสองนะครับก็คือปรับต่ำสุดกับสูงสุดนะครับความสูงก็ต่างกันน่าจะสักประมาณทั้งหนึ่งนิ้วสองนิ้วนะครับนี่ก็ใต้เบาะก็เป็นแผงวงจรควบคุมต่างๆนะครับไม่มีอะไรมากมาย นะ โอเคใส่ก็ใส่ไปเลยครับมันจะมีเคียวให้ล็อกอยู่นะฮะ ก็เลือกเคียวที่ต่ำที่สุด ครับเพราะว่าเราไม่ได้สูงอะไรขนาดนั้นนะครับนะ นี่ก็เหมือนกันครับมันจะมีเคียวตรงนี้ครับนี่ สอดเข้าไปไปนี่เดือยมันเป็นแบบนี้ครับเป็นเดือย ลูกตุ้มแบบนี้กดเข้าไป โอเค มาดูกันฝั่งนี้กันบ้างนะครับก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างมากมายนะครับก็เป็นแนว รถฮาร์ลีย์นะครับสูบวีเกียร์ก็เป็นขนาดแบบเล็กๆแบบนี้นะครับ เรื่องของขาตั้งก็ต้องบอกว่าเจ้าตัวธรรมดาไม่มีขาตั้งคู่มาให้นะครับผู้ชมนี่เห็นไหมแต่ว่าเราสามารถใส่เพิ่มเติมได้ครับเป็น option นะฮะ เนาะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของคอยนะครับแล้วก็เรื่องของหม้อน้ำก็มีพัดลมขนาดใหญ่เลยนะครับมาให้นะครับนี่ ฝั่งนี้ครับนี่ประมาณนี้ โอเคมาดูเรื่องของระบบการขับขี่กันบ้างนะครับระบบขับเคลื่อนนั้นก็เป็นระบบโซ่นะครับแบบโซ่มานะนี่ โอเคครับก็รถแนวแบบนี้ครับมันต้องการแรงกระชากแรงแบบนี้เนาะฉุดๆหน่อยก็ต้องแบบเป็นโซ่นะครับนะ มาดูเรื่องของล้อกันบ้างนะครับล้อหลังนะครับ ขนาดให้มาอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบทับหกสิบ ขอบ สิบเจ็ด นะครับก็เป็นดิสเบรกแล้วก็เป็นปั๊มของ Brembo นะครับนี่ชัดเจนเลยนะครับ ก็เป็นล้อแม็กนะครับก็สวยดีนะฮะล้อแม็กก็สวยดี มาพูดถึงเรื่องของช่วงบนกันบ้างนะครับเนาะก็ตรงนี้ไม่มีเป็นแผ่นสติ๊กเกอร์มาให้นะครับเป็นโลโก้ Harley Davidson เล็กๆครับเป็นพลาสติกนะครับตรงนี้นะพลาสติก ถังน้ำมันก็เหมือนเดิมครับเปิด ปกติทั่วไปนะครับนี่ โอเคครับมีกุญแจมาให้นะครับกุญแจก็เป็นกุญแจชิปเหมือนกันนะครับ ก็มาดูเรื่องของ ช่วงบนกันบ้างครับเรื่องของแฮนด์นะฮะต้องบอกว่าตัวธรรมดานะครับไม่มีเป็นการ์ดแฮนด์มาให้ต้องบอกว่าใส่เพิ่มเติมได้นะครับนะกระจกมองข้างก็เป็นแบบนี้ครับสี่เหลี่ยมส่วนของเรื่องก้านเบรกนะครับก็สามารถปรับได้ห้าระดับเช่นกันครับเป็นของ Brembo กระปุกน้ำมันเบรกก็เป็นของ Brembo แบบนี้เลยนะครับ ถัดมาครับเรื่องของตัวประกับแฮนด์นะครับก็ นี่คือสวิตช์นะครับเปิดปิดนะครับนี่สตาร์ทนะครับตัวนี้เป็นของเรื่องไฟ hazard mode นะครับ รวมถึงอันนี้เป็นสวิตช์จอยสติ๊กแบบ เล่นเพลงเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับก็เพราะว่าหน้าจอมันสามารถเชื่อมต่อกับบลูทูธได้นะครับ ส่วนนี้ข้างล่างถัดมาด้านล่างนี่ต้องบอกว่ามีตัว traction control กับ speaker phone นะครับตัวนี้นะอยู่ด้านล่างเลยซ่อนอยู่ด้านล่างเลยนะครับ อ่ะไล่กันมาแล้วกันนะครับเนาะเรื่องของฝั่งนี้ก็เช่นกันครับ ไม่มีการ์ดแฮอ่าการ์ดแฮนด์มาให้นะครับ เป็นการคลัตช์นะครับคลัตช์ก็ค่อนข้างนุ่มเลยทีเดียวนะครับ สามารถปรับได้ทั้งหมด ห้า ระดับเช่นกันนะครับเนาะปรับระยะความใกล้ชิดนะครับ อันนี้ก็ปรับไว้ที่ หนึ่ง คือใกล้ที่สุดแล้วนะครับ ส่วนของเรื่องฟังก์ชันต่างๆ มีปุ่มอะไรบ้างก็เป็นปุ่มไฟสูงนะครับ แบบ pass นะครับ ถ้าล็อกก็ดันขึ้นแค่นั้นเองนะครับเนาะอยู่แบบนี้นะครับ ไม่ค่อยคุ้นชินเท่าไหร่เลยนะครับ เพราะมันอยู่โดยปกติแล้วมันจะอยู่แบบนี้เนาะอืม ตัวนี้ก็มีเรื่องของแบบ Cruise Control นะครับ ก็เปิดปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ ใช้งานง่ายครับ พอได้ความเร็ว ความเร็วได้ระดับก็กดเซตนะครับ เพิ่มลดได้ตรงนี้เลย ตรงนี้ก็เป็นเรื่องของ volume ของ Select นะครับ เรื่องของหน้าจอ จอยสติ๊กตัวนี้ก็เป็นเหมือนนี่จอยปุ่มแบบนี้เลยครับ ก็ควบคุมง่ายครับ ใช้งานได้ตามนี้เลยนะครับเนาะ ส่วนด้านล่างก็เป็นเรื่องของไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ด้านล่างแบบนี้ครับ แล้วก็แตรนะครับตัวนี้อีกหนึ่งจุดนะครับที่ไม่มีนั่นคือเรื่องของอุ่นมือนะครับ เจ้าตัว Standard นั้นไม่มีมาให้นะครับผู้ชมนี่ มาดูกันส่วนอีกจุดหนึ่งแล้วกันนะครับ ที่มีความแตกต่างกับเจ้าตัว Special นั้นก็คือเรื่องของการสะบัด ตัวนี้ไม่มีการสะบัดมาให้นะครับ ก็เป็นอารมณ์แบบดิบๆเลยนะครับ แล้วก็เรื่องของการปรับโช้คนะฮะ ปรับได้ก็จริง แต่ว่ามันเป็นการปรับแบบ manual นะครับ นี่เห็นไหมทั้งสองข้างเลยนะครับไม่เป็นไรครับ feeling ก็อาจจะดิบๆหน่อยนะครับคุณผู้ชม มาดูหน้าจอกันสักนิดนึงแล้วกันนะครับเนาะเรื่องของหน้าจออ่าหน้าจอก็เป็นจอสีนะครับ ก็มาดูละเอียดกันครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับเนาะคุณผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ Connect Phone นะฮะ น่าจะไม่มีเรื่องของวัดแรงลมยางแบบอัดอ่าแบบ auto นะฮะนะแบบ real ไม่มีมาให้นะครับ ตัวนี้เป็นเรื่องของระดับน้ำมันนะครับที่ A ที่ B Audio นะครับ เรื่องของเวลานะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเรื่องของอุณหภูมิของหม้อน้ำนะครับ ไม่มีอุณหภูมิแบบวัดโดยรอบมาให้นะครับ แล้วก็เป็นแบตเตอรี่นะครับ นี่ก็เป็นตัวสัญลักษณ์ Connect ครับเรื่องของโทรศัพท์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นระดับน้ำมันนะครับผม มีไฟบอกระดับเกียร์นะครับ ตัวนี้เป็นเรื่องของความเร็วแล้วก็วัดรอบแบบนี้นะฮะ นี้ก็มีโหมดมาให้นะครับ โหมดก็ปรับง่ายๆครับ ที่ประกับแฮนด์ได้เลยนะครับ ก็ค่อนข้างครบอยู่นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูว่ามีโหมดอะไรกันบ้างนะครับคุณผู้ชม ไปเข้าไปดูกัน โหมดก็มีนะครับ เป็นโหมด Rain โหมด Road โหมดสปอร์ตนะครับ โหมด Off-road Plus นะฮะ แล้วก็ Custom A นะครับ สิ่งที่แตกต่างเลยก็คือเรื่องของการ Custom Mode นะครับ ตัวธรรมดาไม่มีมา มีมาให้แค่ตัวเดียวนะครับ ถ้าเป็นตัว Special นั้นมีมาให้ทั้ง สาม ตัวเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Off-road Plus แบบ Custom นะครับ Custom แบบ A แล้วก็ Custom แบบ B นะครับเนาะ ส่วนตัวธรรมดาไม่มีแค่นี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วล่ะครับผมเนาะ เรื่องของโหมดการขับขี่นะครับ โหมดการขับขี่ก็ประมาณนี้ละกันนะครับ เรื่องของอื่นๆอ่าพามาให้ดูครับมีบลูทูธนะครับเรื่องของปรับแสงความสว่างของหน้าจอก็มีมาให้นะครับ เป็นออโต้ด้วยเรื่องของแดชบอร์ดหน้าจอก็มีมาให้เช่นกันครับ ก็คือมีเลือกเป็นได้ทั้งสองแบบนะฮะแบบแบบที่ไม่มีอะไรเลยนะครับกับแบบที่มีฟังก์ชันต่างๆข้อมูลต่างๆโชว์ที่หน้าจอนั่นเองนะครับ อ่า ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ เรื่องของฟังก์ชันภาษาไทยก็มีมาให้เช่นกันนะครับ คือรองรับภาษาไทยแน่นอนครับไม่ต้องกลัว นี่ภาษาไทยก็มีมานะครับเนาะโอเคครับส่วนหน้าจอต่างๆนะครับก็บอกค่อนข้างที่ละเอียดนะครับมีทั้งระบบ เรื่องของ traction control เอ บี เอส นะครับ รูปเครื่องยนต์นะครับเนาะแล้วก็เรื่องของ cruise control ถ้าเรากดมันก็จะมีขึ้นมานี่เห็นไหมครับ cruise control นะครับปิดก็ปิดไป ประมาณนี้นะครับผม ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับกับเจ้าตัว Pan America Standard นะครับก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะฮะก็รูปลักษณ์ต่างๆที่มีความแตกต่างกันเห็นได้ชัดเลยก็คือเรื่องของโลโก้ของถังนะครับ เรื่องของการล้มนะฮะที่ไม่มีแล้วก็เรื่องของอ่าตัวขาตั้งคู่นะครับ รวมถึงระบบ ฟังก์ชัน เรื่องโช้คนะครับที่เป็นระบบไฟฟ้าแต่ตัวนี้ไม่มีไฟฟ้านะครับแล้วก็เรื่องของการสะบัดเรื่องของประกาศแฮนด์นะครับทั้งคู่เลยที่ไม่มีมาให้นะครับเมื่อเทียบกับเจ้าตัว Special นะครับโช้คหลังก็เช่นกันครับไม่มีเป็นระบบไฟฟ้าเนาะแต่สามารถปรับได้นะฮะ พูดถึงเรื่องของราคากันสักนิดนึงแล้วกันนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับราคาเริ่มต้นนั้นอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับคุณผู้ชมนะก็ มาลองกันดูครับ ประมาณนี้แล้วกันเนาะผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยกันนะครับนะคุณผู้ชมเพราะว่ามันยังใหม่อยู่แล้วก็ อย่าลืมนะครับติดตามแล้วกันครับมีให้ชมแน่นอนครับกับการทดลองขับขี่นะครับ ต้องบอกว่าถ้าพอใจได้ลองแล้วจัดเต็มแน่นอนครับคุณผู้ชมเดี๋ยวจะมาดูกันครับว่า feeling การขับขี่มันเป็นยังไงกันบ้างนะครับถูกใจผมหรือเปล่านะโอเคไงก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์
Oh no!